สวัสดีทุกคนนะคะ พบกับข่าวใส่ขวดและน้อยอีกเช่นเคยค่ะ ค่ะและสำหรับในคลิปนี้นะคะน้อยก็มีวิธีการลงทะเบียนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐทางออนไลน์ด้วยมือถือเพียงเครื่องเดียวมาฝากกันค่ะ เริ่มแรกนะคะก็ให้เราเข้าไปพิมพ์คำว่าบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ พิมพ์แค่คำว่าบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะคะ มันก็จะขึ้นมาให้แล้วนะคะ ก็จะเป็นบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ ดอท เอ็ม โอ เอฟ ดอท จี โอ ดอท ที เอช นั่นเอง เมื่อขึ้นมาแล้วนะคะ ให้กดเข้าไปเลย ก็จะเจอหน้านี้ค่ะ ที่เขียนว่าโครงการลงทะเบียนเพื่อสวัสดิการแห่งรัฐ ปี สองห้าหกห้า แล้วก็จะมีแถบสีเขียวกับสีส้มนะคะ ถ้าเราจะลงทะเบียนให้กดที่แถบสีเขียวค่ะ ซึ่งเขียนว่าลงทะเบียนสวัสดิการแห่งรัฐนั่นเองนะคะ เมื่อกดเข้าไปแล้ว จะเจอหน้าลงทะเบียนให้เรากดที่คำว่าเริ่มลงทะเบียนที่เป็นแถบสีน้ำเงินค่ะ เสร็จแล้วก็กรอกข้อมูลโดยหน้าแรกเขาจะให้ใส่เลขบัตรประจำตัวประชาชน สิบสาม หลัก เสร็จแล้วกดตรวจสอบข้อมูลก็จะมาถึงหน้าที่พิสูจน์ตัวตนด้วยบัตรประจำตัวประชาชนนะคะ ก็ให้เรากรอกคำนำหน้าชื่อ ชื่อ ชื่อกลาง นามสกุล ใครมีชื่อกลางกรอกลงไปด้วยนะคะ เสร็จแล้วก็มาถึงวันเดือนปีเกิด ตรงนี้เนี่ยจะต้องเลือกวันเกิดตามบัตรประจำตัวประชาชนเท่านั้นนะคะ ถ้าไม่มีวันเกิดบนบัตรประจำตัวประชาชนก็ให้เลือกว่าไม่ทราบวันเกิด เดือนก็เช่นกันนะคะ ถ้าไม่มีติ๊กที่ไม่ทราบเดือนเกิดได้เลยค่ะ กรอกเสร็จนะคะ เลื่อนลงมาจะมีให้กรอกรหัสหลังบัตรประชาชน โดยสองตัวแรกจะเป็นตัวอักษรนะ สิบ ตัวถัดไปจะเป็นตัวเลขนะคะ ตรงนี้กรอกเสร็จแล้วก็เลื่อนลงมา จะเจอปุ่มที่เขียนว่าขั้นตอนถัดไป คลิกได้เลยค่ะ จากนั้นนะคะจะเป็นการกรอกข้อมูลส่วนตัวของผู้ลงทะเบียน ข้อแรกนะคะ ข้อที่หนึ่งก็จะเป็นในเรื่องของสถานะปัจจุบัน ก็จะมีให้เลือกว่าปัจจุบันมีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ หรือไม่มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐตรงนี้ให้เรากรอกตามจริงนะคะ ส่วนข้อที่สองจะปรากฏชื่อสกุลแล้วก็ข้อมูลต่างๆที่เรากรอกไปเมื่อกี้นี้นะคะ ตรงนี้เราก็ตรวจสอบได้เลย เสร็จแล้วก็เลื่อนมาดูถึงข้อที่ห้าเลยนะคะ จะเป็นให้เราใส่หมายเลขโทรศัพท์มือถือ ตรงนี้เอาที่ติดต่อได้นะคะ จะเป็นมือถือของเราก็ได้ ใครไม่มีใส่ของญาติได้เลยนะคะ คราวนี้เรามาดูข้อที่หกค่ะ ข้อที่หกก็จะเป็นให้เรากรอกที่อยู่ปัจจุบันนะ ตรงนี้กรอกตามจริงก็ได้ หรือว่าจะกรอกให้ตรงกับที่อยู่บนบัตรประชาชนก็ได้นะคะ ไม่มีปัญหาค่ะ ข้อที่เจ็ดจะเป็นในเรื่องของวุฒิการศึกษาตรงนี้นะ เมื่อกดเข้าไปเขาก็จะมีให้เลือกตั้งแต่ไม่ได้รับการศึกษาจนถึงปริญญาเอกเลยค่ะ ก็ติ๊กได้ตามจริงเลยนะคะ มาถึงข้อที่แปดค่ะ ตรงนี้ก็จะเป็นสถานภาพการมีครอบครัว เฉพาะที่มีชีวิตอยู่นะคะ ก็จะมีให้เลือกว่ามีสามีภรรยาที่จดทะเบียนสมรสและยังมีชีวิตอยู่ก็ให้เลือกว่ามีหรือไม่มีนะคะ ตรงนี้เนี่ยทางเว็บไซต์เราสามารถกรอกได้ทั้งแบบคนมีครอบครัวแล้วก็คนโสดนะ แต่ถ้าเกิดว่าเป็นคนโสดเนี่ยกรอกเสร็จเรียบร้อยก็จะจบเลย แต่ถ้าเกิดว่ามีครอบครัวเราสามารถกรอกในนี้ได้ แต่กรอกเสร็จแล้วเราก็ต้องนำเอกสารหลักฐานเพิ่มเติมไปให้ที่หน่วยลงทะเบียนอยู่ดีนะคะ ส่วนใครที่เลือกว่ามีคู่สมรสนะคะ เขาก็จะมีไปถึงหน้าที่ให้เรากรอกข้อมูลของคู่สมรส เราก็กรอกทั้งหมดไปจนถึงรหัสหลังบัตรประชาชนของคู่สมรสเลยนะคะ ของบุตรก็ต้องกรอกข้อมูลให้ครบเหมือนกัน เพียงแต่ว่าเขาจะไม่มีรหัสหลังบัตรประชาชน เพราะว่าบุตรบางคนเนี่ยยังเด็กๆยังไม่มีบัตรประชาชนนั่นเองนะคะ ตรงนี้ถ้าใครที่ติ๊กว่ามีคู่สมรสจะต้องกรอกให้หมดเลย แต่ถ้าเกิดว่าเราติ๊กว่าไม่มีครอบครัวหรือว่าเราเป็นโสดนะคะ ตรงนี้ก็ข้ามไปที่ข้อเก้าได้เลย ข้อเก้าก็จะเป็นเรื่องของการผูกบัตรประจำตัวประชาชนกับพร้อมเพย์นะคะ เขาก็จะมีให้เราเลือกว่ามีบัญชีเงินฝากธนาคารที่ผูกพร้อมเพย์แล้ว ไม่มีบัญชีเงินฝาก หรือว่ามีบัญชีเงินฝากธนาคารแต่ไม่ได้ผูกพร้อมเพย์ตรงนี้ก็คือเราก็ติ๊กตามจริงนะคะ ไม่มีบัญชีเงินฝากก็ไม่เป็นไรนะ ติ๊กว่าไม่มีได้เลย บางคนบอกว่าถ้าเราติ๊กว่าไม่มีบัญชีเงินฝากจะผ่านไหมตรงนี้ผ่านหรือไม่ผ่านไม่ได้ขึ้นอยู่กับว่ามีบัญชีเงินฝากหรือเปล่านะคะ ขึ้นอยู่กับว่าเงื่อนไขต่างๆ บัตรเครดิตมีไหม มีเงินต่อปีเกินไหม ตรงนั้นเขาจะดูตรงนั้น เพราะฉะนั้นตรงนี้ให้เราติ๊กตามจริงได้เลยนะคะ คราวนี้ถัดมาก็มาถึงในส่วนที่สอง ก็คือเรื่องของการประกอบอาชีพค่ะ ถ้าเราทำงานก็ติ๊กว่ามีงานทำแต่ถ้าเราว่างงานให้ติ๊กตรงว่างงานได้เลยนะ ถ้าเกิดว่าใครที่ติ๊กว่างงานเขาจะมีให้เลือกด้วยนะคะว่าพร้อมทำงานกับไม่พร้อมทำงาน ก็คือเราก็ติ๊กเลยอ่ะอยากทำงานก็ติ๊กพร้อมทำงาน แต่ถ้าไม่พร้อมทำงานเพราะสูงอายุหรืออะไรก็ติ๊กไปตามจริงนั่นเองนะคะ แต่ถ้าคนที่เลือกติ๊กว่ามีงานทำ เขาก็จะมีอาชีพให้เราเลือก เราก็เลือกอาชีพได้เลย แล้วก็ติ๊กตามจริงนะคะ คราวนี้มาดูในส่วนที่สามบ้าง ส่วนที่สามก็จะเป็นในเรื่องของรายได้และหนี้สินนะคะ ตรงนี้เนี่ยก็คือเขาจะคิดรายได้และหนี้สินก็คือรายได้รวมในปี สองห้า หกสี่ ไม่รวมรายได้ครอบครัว เพราะว่าตรงนี้เราติ๊กว่าเราเป็นโสดเนาะสำหรับข้อ สิบเอ็ด นะคะ ก็ให้กรอกรายได้ที่ยังไม่ได้หักค่าใช้จ่ายที่ได้รับระหว่างเดือนมกราถึงธันวาคม หกสี่ ก็ติ๊กไปเลย ไม่มีรายได้ก็ติ๊กว่าไม่มี หรือว่ามีรายได้โดยรายได้หลักมาจากการประกอบอาชีพ หรือว่ามาจากสวัสดิการต่างๆของรัฐ หรือว่าอื่นๆก็ให้เราระบุนะคะ ก็คือให้ติ๊กตามจริงเช่นเดียวกัน ติ๊กตามข้อมูลที่เขาให้นั่นเองนะคะ รายได้จากบัตรสวัสดิการแห่งรัฐที่เราได้ตรงนั้น เขาก็นับด้วยนะคะ แล้วเขาก็จะมีให้เราใส่ลงไปเมื่อเรากดนะคะว่ามีรายได้เท่าไหร่ก็ติ๊กไปเลยนะคะ คราวนี้มาถึงข้อ สิบสอง ตรงนี้เนี่ยจะเป็นสำหรับคนที่ลงว่ามีครอบครัวนะคะ เขาจะเป็นรายได้รวมของสมาชิกในครอบครัวที่ไม่รวมตัวผู้ลงทะเบียนนะ จะนับเฉพาะคู่สมรสกับบุตรก็คือถ้าใครลงแบบมีครอบครัวก็ต้องกรอกข้อมูลตรงนี้ด้วย แต่ถ้าลงแบบไม่มีครอบครัวข้ามได้เลยนะคะ คราวนี้มาถึงข้อ สิบสาม ก็คือหนี้สินในระบบและนอกระบบของผู้ลงทะเบียน เขาก็จะมีให้เราเลือกว่ามีหนี้สินกับไม่มีหนี้สิน ถ้ามีหนี้สินเป็นหนี้สินในระบบหรือนอกระบบก็คือติ๊กได้เลยค่ะ คราวนี้มาถึงส่วนที่สี่นะคะ ก็จะเป็นความต้องการให้ภาครัฐช่วยเหลือ เขาก็จะมีให้เราติ๊กว่า ต้องการกับไม่ต้องการ ตรงนี้ถ้าเราต้องการก็ติ๊กต้องการ ถ้าไม่ต้องการก็ติ๊กว่าไม่ต้องการ ตรงนี้ไม่มีผลอะไรกับบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะคะ เขาแค่จะนำข้อมูลไปประกอบการพิจารณาที่เขาจะช่วยเหลือเราหลังจากนี้นั่นเองนะคะ ถ้าเกิดว่าเราต้องการก็มีให้เลือกว่าต้องการอะไรล่ะ เช่นลดภาระค่าครองชีพในชีวิตประจำวันได้แก่ค่าซื้อสินค้าอุปโภคบริโภค ค่าใช้จ่ายด้านพลังงาน ค่าโดยสาร ค่านู่นนี่นั่น ติ๊กไปเลยตามที่เราต้องการเสร็จแล้วนะคะ ก็คลิกที่ขั้นตอนต่อไปแถบสีฟ้าๆนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นหน้าตรวจสอบข้อมูลนะคะ ว่าเรากรอกข้อมูลถูกต้องไหม ถ้าถูกต้องแล้วก็เลื่อนลงมาล่างสุดก็จะมีให้เราเลือกว่ากลับไปแก้ไขข้อมูล ซึ่งเป็นแถบสีดำกับบันทึกข้อมูลนั่นเองนะคะ ก็ให้เรากดบันทึกข้อมูลได้เลย เมื่อกดบันทึกข้อมูลแล้วก็จะเป็นพวกเงื่อนไขต่างๆ ให้เราอ่านนะคะ สุดท้ายก็จะมีให้เราติ๊กว่า หนึ่งเลยนะ คือข้าพเจ้ายอมรับและได้อ่านข้อความในข้อตกลงและเงื่อนไขนี้เข้าใจโดยละเอียดแล้ว ติ๊กเลยนะคะ ส่วนที่สองข้างล่างบรรทัดถัดมาก็ติ๊กเช่นเดียวกันนะว่าข้าพเจ้าไม่เป็นภิกษุสามเณรนักพรตนักบวชผู้ต้องขังข้าราชการ ตรงนี้เนี่ยเราจะต้องติ๊กทั้งสองช่องนะคะ พอติ๊กทั้งสองช่องเรียบร้อยแล้วให้เรากดคำว่ายืนยันค่ะ เสร็จแล้วเราก็จะเจอหน้าบันทึกข้อมูลแล้วโปรดตรวจสอบสถานะการลงทะเบียนของท่านอีกครั้งหนึ่งแล้วก็ให้เรากดตกลงนะคะแล้วเราก็จะเจอข้อความว่ากำลังตรวจสอบข้อมูลตามบัตรประจำตัวประชาชนของผู้ลงทะเบียนซึ่งเป็นแถบสีส้มๆนะตรงนี้นะคะก็คือทางกระทรวงการคลังเขาได้รับข้อมูลของเราเรียบร้อยแล้วก็จะมีหน้าให้เรากดตรวจสอบสถานะได้เพียงแต่ให้เราใส่แค่เลขบัตรประจำตัวประชาชนวันเดือนปีเกิดแล้วก็กดตรวจสอบข้อมูลได้เลยถ้าเรากดตรวจสอบตอนนี้นะคะมันก็จะขึ้นว่า กระทรวงการคลังได้รับข้อมูลการลงทะเบียนของท่านครบถ้วนแล้วนั่นเองนะคะแต่เขารับไปแล้วแต่ว่าไม่ได้หมายความว่ารับแล้วเราจะผ่านการพิจารณานะคะเขาก็จะมีให้เราเข้าไปตรวจสอบรอบแรกทุกวันศุกร์ว่าข้อมูลที่เราส่งไปว่าเราโสดเราไม่มีครอบครัวหรือมีครอบครัวมีลูกกี่คนจดทะเบียนสมรสไหมสามีภรรยาหย่าหรือเปล่าอะไรพวกเนี้ยเดี๋ยวทางกระทรวงการคลังเขาจะไปตรวจสอบในรอบแรกแล้วเขาก็จะแจ้งให้เราได้ทราบทุกวันศุกร์นะคะจนกว่าจะถึงวันสุดท้ายที่ลงทะเบียนนั่นเองตรงนี้เราต้องเข้าไปเช็คผลของเราว่าเราผ่านหรือไม่ผ่านในรอบแรกถ้าเกิดว่าใครที่ผ่านก็รอเลยรอเขาพิจารณาเดือนมกราคมหกหกนะคะถึงจะมีการประกาศออกมาว่าเราได้รับสิทธิ์บัตรสวัสดิการแห่งรัฐรอบใหม่ไหมแต่สำหรับคนที่ไม่ผ่านเมื่อตรวจสอบทุกวันศุกร์นะคะจะต้องไปดำเนินการแก้ไขข้อมูลให้ถูกต้องที่หน่วยลงทะเบียนนะคะตรงนี้ก็คือถ้าเราตรวจเข้ามาปุ๊บอ้าวไม่ผ่านตรงไหนก็ไปแก้ไขซะให้ถูกต้องเพื่อที่จะได้รอฟังผลการพิจารณาอีกครั้งในเดือนมกราคมหกหกเช่นเดียวกันค่ะและนี่นะคะก็เป็นวิธีการลงทะเบียนทางออนไลน์ด้วยมือถือเครื่องเดียวง่ายๆนะคะนายก็เลยทำคลิปนี้ขึ้นมาสำหรับผู้ที่ต้องการจะลงทะเบียนผ่านทางออนไลน์ด้วยมือถือนะคะก็จะได้เข้าใจง่ายลงรอบเดียวคลิกผ่านฉลุยเลยค่ะอย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อจะได้ไม่พลาดข่าวสารใหม่ๆก่อนใครที่นี่นะคะ